อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน อาจารย์โบราเลือกกินแลกเบี้ยที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์โบรานำเรือมาที่ก1จับกินม้าครับ ในจังหวะนี้มีสุดยอดแต้มเซียนครับผม ทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับ ถ้าหากท่านเป็นหมากสีดำเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบในจังหวะนี้ท่านจะเดินอะไรดีครับ ตั้งใจฝึกคิดนะครับเพื่อพัฒนาฝีมือ หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะตั้งใจฝึกคิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านนำม้านะครับมาตีรุกเพื่อจะกินเม็ดฟรีครับผม จะเห็นว่าเรือของอาจารย์นกกระจิบกดขุนคู่ต่อสู้อยู่นะครับ มาดูว่าท่านอาจารย์โบราจะรับมืออย่างไรนะครับผม เพื่อให้เสียเปรียบน้อยที่สุดนะครับ อาจารย์โบราใช้โคนงอ3นะครับขึ้นไปกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยนะครับขึ้นมากินโจมตีโคน จะเห็นว่าโคนของอาจารย์โบราอยู่ตากดนะครับ กำลังจะถูกเบี้ยคว่ำกิน อาจารย์โบราจึงแก้หมากด้วยการนำโคนนะครับยอมไปแลกกับเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์โบรากินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเบี้ยรุก อาจารย์โบรานำขุนขึ้นคอ3เลยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ ขอไข่7ป้องกันไม่ให้เรือของอาจารย์โบราไปกดขุน อีกทั้งเรือของอาจารย์นกกระจิบจะได้คุมทั้งคลอง7แล้วก็อีกลำก็จะคุมคลอง8นะครับ นี่คือลักษณะการเดินเรือนะครับ ในจังหวะนี้ท่านอาจารย์โบราท่านนำเม็ดนะครับขึ้นไปที่งอ4จังหวะนี้มีสุดยอดแต้มเซียนอีกแล้วครับผม พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งใจฝึกคิดนะครับถ้าหากท่านเป็นหมากสีดำเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบในจังหวะนี้ท่านจะเดินบุกท่านอาจารย์โบราอย่างไรครับ ขอบคุณที่ตั้งใจฝึกคิดนะครับเรามาดูแนวทางการเล่นจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผม ท่านอาจารย์นกกระจิบบุกโจมตีอาจารย์โบราด้วยการเส้นโคนแลกเม็ดรุกครับ อาจารย์โบราใช้ขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย รุกครับ บังคับอาจารย์โบราถอยขุน ลงมากิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกที่งอ5อาจารย์โบรานำขุนหลบขึ้นไปงอ4อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยไล่เรือ อาจารย์โบราเลือกหลบเรือมาที่ชอชิง2อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอ8มารุก จังหวะนี้ท่านอาจารย์โบราต้องหลบขุนให้ถูกนะครับ ถ้าหลบมาที่จอ3จะถูกอาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับผมมารุกที่งอ3ให้กินม้าเลยนะครับถ้าขุนกินม้า อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมารุกที่ขอไข่4ซึ่งอาจารย์โบราจะถูกรุกจนนะครับ ถ้าม้าไปปิดก็ถูกเรือกินนะครับรุกจน ดังนั้นดีที่สุดอาจารย์โบราต้องหลบขุนมาที่คอ3ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ที่คอ7อาจารย์โบราตัดสินใจนำม้านะครับไปปิดรุก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกที่งอ3ครับ อาจารย์โบรามองเห็นว่าม้าตัวนี้รักษาไว้ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเดินขุนนะครับหลบไปที่ขอไข่4จะถูกเรือกดนะครับ และจะถูกม้านะครับเปิดรุกแล้วก็เรือก็จะกินม้านะครับอาจจะเป็นตัวริมหรือตัวนี้นะครับ ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์โบราเลือกหลบขุนมาที่ขอไข่2เลยครับ เท่ากับว่า อาจารย์โบราเสียม้าฟรีนะครับอาจารย์นกกระจิบกินม้าครับ อาจารย์โบรานำเรือไปรุกที่ก7อาจารย์นกกระจิบเลือกหลบขุนลงไปที่จอ8ครับ อาจารย์โบราขยับขุน มาที่ก2จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่กินม้า อาจารย์โบราถอยม้าลงมาช็อตชิง3อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่งอ5อาจารย์โบรานำเรือออกคลอง เตรียมไปรุกจนนะครับผม จังหวะนี้ ท่านอาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกที่ขอไข่4จังหวะนี้นะครับถ้าหากท่านอาจารย์โบราหลบขุนลงมาที่ขอไข่1นะครับจะถูกเรือลงมารุกจนนะครับ ถ้าหลบมาที่ก1จะถูกเรือที่งอ3กินม้าฟรี ท่านอาจารย์โบรายอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในตานี้ครับผม